สวัสดีครับมาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาท Amulet นะต่อนะครับชุดสอง คำข้าวรุ่นสองหลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุงนะฮะ คำข้าวรุ่นสองหลวงพ่อฤาษีลิงดำ นะสวยๆสมบูรณ์เอาเจ็ดร้อยนะเจ็ดร้อยบาท ปกหลวงปู่หมุนนะครับได้มาอีกหนึ่งองค์นะปกใบมะขามหลวงปู่หมุนวัดบ้านจาน ปีสี่สามนะครับตาขีดยันตื้นโคตรเถาะสายฝนนอนนะ หลวงปู่หมุนปก ปกหลวงปู่หมุน อายุหนึ่งร้อยห้าปีนะปกทองแดงเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท สมเด็จเข่าบวงนะฮะหลวงพ่อลีวัดอโศกรามปีสองพันห้าร้อยนะ สมเด็จเข่าบวงพ่อลี วัดอโศการาม สมเด็จเข่าบวงเอาเจ็ดร้อยนะเจ็ดร้อย กำแพงแก้วนะครับพิมพ์เล็บมือนะหลวงพ่อจง วัดหน้าต่างนอก ปลุกเสกนะครับกำแพงแก้วหลวงพ่อจง พิมพ์เล็บมือนะฮะเอาหกร้อยนะหกร้อยบาท เหรียญข้าวหลามตัดนะครับกรมหลวงชุมพรเหรียญเรือยาว ข้าวหลามตัดปีสองสาม เรือยาวปีสองสาม เอาหกร้อยนะหกร้อยบาท ยี่สิบห้าพุทธศตวรรษนะครับ เนื้อชินมีเข็มนะมีเข็มพิมพ์นิยมมีเข็ม จมูกโด่งนะฮะจมูกโด่ง ผิวสวยนะผิวเป็นผิว ออกกระจกนะผิวขาว ผิวนวลสวยมีเข็มไม่ค่อยเจอแต่ภาพสวยนะครับ นี่สวยนะเอาพันสามนะพันสามร้อย ปิดตาปิดตาหลวงพ่อเริ่มปรโมนะครับ ปิดตาหลวงพ่อเริ่มปรโมปิดทองหกร้อยบาทเนี่ยหกร้อยบาทหลังแบบ เหรียญหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีนะครับ หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณี ปีหนึ่งเจ็ด นะในเว็บเปิดกันพันสี่พันห้านะเอาพันหนึ่งแล้วกัน นะหลวงพ่อเนื่องหนึ่งพันบาท เหรียญในหลวงทรงผนวกนะทรงผนวด สองสี่เก้าเก้า ในหลวง รอเก้า สองสี่เก้าเก้าปีศูนย์แปด ทรงผนวด เอาพันสองนะพันสอง เหรียญหล่อเนื้อนวะหลวงพ่อเกษมหนึ่งพันบาทนะครับ เนื้อนวะหลวงพ่อเกษม ที่ระลึกครบห้ารอบหกสิบพรรษาหลวงพ่อเกษมเขมโก เนื้อนวะโลหะ ถึงปีสามหก หนึ่งพันบาท ล็อกเก็ตดาวหลวงพ่อฤาษีดำวัดท่าสูงแปดร้อยนะล็อกเก็ตดาว แปดร้อย เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือนะครับหลังเรียบ หลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือหลังเรียบ เลี่ยมวินเทจหนึ่งพันบาท เหรียญเงินในหลวงรเก้านะครับเหรียญพระราชทานเป็นที่ระลึกปีสองสี่เก้าเจ็ดนะ ในหลวงรเก้า สองสี่เก้าเจ็ดรัชกาลที่เก้า กรอบกระบอก พันห้าร้อยบาทนะครับหนึ่งพันห้าร้อยบาท เหรียญรุ่นนี้แรงๆนี่เป็นหมื่นนะตอนนี้ ราคาลงเยอะนะน่าเก็บนะ เหรียญหลวงพ่อคูณปุริสุทโธนะครับ อุโบสถวัดสิงหารามปีสอง สองห้าสองศูนย์ลพบุรีนะครับจังหวัดชัยนาท นะ หลังจานนะครับเหรียญหลังจานปีสองศูนย์ ดูให้ดีมีจานนะครับหน้าหน้าหนุ่มเลยนะหลวงพ่อคูณ ดังมากนะช่วงนั้นเอาไปพันห้านะพันห้า เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อฤาษีดำวัดท่าซุงนะรุ่นแรกเอาสี่ร้อย สี่ร้อยบาทรุ่นแรก หลวงปู่แหวนนะครับ เราสู้ เราสู้หลวงปู่แหวน สี่ร้อยบาท เหรียญเงินนะฮะเหรียญเงิน เหรียญเงิน เหรียญเงินหลวงปู่เรือง วัดเขาสามร้อยยอดนะ รุ่นพิเศษรุ่งเรืองเจริญทิ้งทวน เนื้อเงินนะครับพันห้าร้อยบาทนะหนึ่งพันห้าร้อยบาท เนื้อเงินหลวงปู่เรือง พันห้าร้อยบาท สามรอบในหลวงนะครับสวยๆปีศูนย์หก หกร้อยบาทนะเนื้ออัลปากาสามรอบหกร้อย เหรียญ อายุวัฒนมงคลแปดสิบเก้าชนะมารเนื้อชนวนสองโค้ดนะครับ เหรียญเนื้อชนวนสองโค้ดหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐินนะครับชนะมารสวยมาก ชนะมารสองโค้ด พันสามร้อยบาทนะครับจำนวนสองโค้ดกรรมการพันสามร้อยบาท ผ้ายันหลวงพ่อเพี้ยนห้าร้อยบาทนะครับผ้ายัน เลี่ยมเดิมจากวัด พระชัยหลังช้างหลวงพ่อสิงห์ดำปลุกเสกสี่เหรียญ นะสี่เหรียญ สี่เหรียญ สี่เหรียญสวยๆเลยเอาสัก สี่เหรียญเอาเก้าร้อยแล้วกันนะเก้าร้อยบาทนะครับพระชัยหลังช้างเก้าร้อยบาท ใครสนใจรายการไหนก็ทักไลน์มาเหมือนเดิมครับ ไอ ดี ไลน์ A C A L V E T E นะ Facebook ธนวัฒน์ซับพ่วงนะเบอร์โทรศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง เจ็ด หก เก้า สี่ เจ็ดนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ